พระวินัยปิฎก มหาวรรค ภาคหนึ่ง ราชายตนกถา ว่าด้วย เหตุการณ์ขณะประทับอยู่ ณ ควงต้นราชายตนะ เรื่องทรงพบกับตปุสสะและภัลลิกะ ครั้นล่วงไปเจ็ดวัน พระผู้มีพระภาค ทรงออกจากสมาธินั้น แล้วเสด็จจากควงต้นมุจลินไปยังควงต้นราชายตนะ ครั้นถึงแล้ว จึงประทับนั่งโดยบัลลังก์เดียว เสวยวิมุตติสุขอยู่ ณ ควงต้นราชายตนะ เป็นเวลาเจ็ดวัน ครั้งนั้น พ่อค้าสองคน ชื่อตปุสสะและภัลลิกะ เดินทางไกลจากอุกละชนบทมาถึงที่นั้น ขณะนั้น เทวดาผู้เป็นญาติร่วมสายโลหิตของตปุสสะและมัลลิกะพ่อค้าทั้งสอง ได้กล่าวว่า ท่านผู้นิรทุกข์ พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ เมื่อแรกตรัสรู้ ประทับอยู่ณควงต้นราชายตนะ ท่านทั้งสองจงไปต้อนรับพระองค์ ด้วยข้าวตูผง และข้าวตูก้อน ปรุงด้วยน้ำผึ้งเถิด การบูชาของท่านทั้งสอง จักเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข สิ้นกาลนาน ต่อมา ตปุสสะและภัลลิกะ ได้ถือข้าวตูผง และข้าวตูก้อน ปรุงด้วยน้ำผึ้ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาท แล้วยืนอยู่ณที่สมควร กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์โปรดทรงรับข้าวตูผง และข้าวตูก้อน ปรุงด้วยน้ำผึ้ง ซึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข สิ้นกาลนาน แก่ข้าพระองค์ทั้งสองเถิด ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริว่า พระตถาคตทั้งหลาย ไม่ทรงรับภัตตาหารด้วยพระหัตถ์เลย เราจะพึงรับข้าวตูผง และข้าวตูก้อน ปรุงด้วยน้ำผึ้งอย่างไรหนอ ทันใดนั้น ท้าวมหาราชทั้งสี่ ทราบความดำริในพระทัยของพระผู้มีพระภาคด้วยใจของตนของตน จึงนำบาตรศิลาสี่ใบมาจากสี่ทิศ เข้าไปถวายแล้วทูลว่า ขอพระองค์โปรดทรงรับข้าวตูผง และข้าวตูก้อนปรุงน้ำผึ้ง ด้วยบาตรนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ทรงรับข้าวตูผง และข้าวตูก้อน ปรุงด้วยน้ำผึ้ง ด้วยบาตรศิลาใหม่เอี่ยม แล้วเสวย ต่อมาตปุสสะและภัลลิกะ ได้กราบทูลว่า พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งสองนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรมเป็นสรณะ ขอพระองค์โปรดทรงจำข้าพระองค์ทั้งสองว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต ตปุสสะและภัลลิกะนั้น ได้เป็น เทววาจิกะอุบาสก ผู้กล่าววาจาถึงรัตนะว่าเป็นสรณะ เป็นพวกแรกในโลกแล